ครับส่งงานนะครับ อันนี้ลูกค้ามาจากจันทบุรีนะครับ มาทำการแปลงหน้านะ ตัวนี้จะเป็นตัวอ่า เอ็ม ซี สองพันยี่สิบ หรือว่าฉายาหมูป่านะ คันนี้ก็ request มาขอแบบกันชนอุดไฟตัดหมอกนะ นี่ ให้ดูนะครับ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นกันชนอุดไฟตัดหมอกจากทางร้านนะครับ ตัวนี้สูตรใหม่เอจะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยครับ อ่ากระจังหน้า อันนี้จะเป็นแท้มือสองนะครับ ดูนะครับ ดูมือสองของทางร้านเรานะ ใส่คลิปเนียนๆ ให้ดูใกล้ๆเลยนะ อันนี้แท้มือสองนะครับ นี่ นี่ส่วนไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ตัวนี้จะเป็นตัวโครเมียมนะครับ นี่ตัวตัวนี้จะเป็นตัวโครเมียม สวยใสไร้ริ้วรอยนะนี่ แล้วคันนี้จัดเต็มเลยครับ หน้าหลังฝากระโปรงคาร์บอน อันนี้ ฝากระโปรงคาร์บอนเป็นแบรนด์ของทางร้านนะครับ เงาเงาช้ำๆรับประกันหนึ่งปีนะครับ นี่รับประกันหลุดลอกพองบินนะนี่ ก็ ให้ดูลายผ้านี่ตัวนี้จะเป็นผ้า เอฟ วัน นะครับ คันนี้ก็จัดให้ราคาพิเศษไปเลยนะครับสำหรับลูกค้า อ่าที่มาแปลงหน้านะคันนี้เทิร์นเดิมเพิ่ม สี่พัน ราคาโลกโลกจำเลยนะราคานี้ <laughs> ก็ ถ้าหามาแปลงหน้ากับทางร้านนะครับอ่าก็จะมีราคาพิเศษให้อย่างนี้ฝาคาร์บอน เอฟ วัน เทิร์นฝาเดิมเพิ่ม สี่พัน มีที่ไหนครับ มีที่นี่ที่เดียวนะ นี่ก็ลูกค้ามาจันอ่ามาไกลนะครับ จากจันทบุรีนะก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยเนียนๆนะครับ ชุดหน้าฝากระโปรงหน้า ไฟหน้ากันชน กระจังนะครับ แล้วก็ไฟท้าย นี่ตัวนี้พี่เขาเลือกเป็นตัวไฟท้าย แอล อี ดี แท้ใหม่นะครับ พี่เขาเน้นแท้ใหม่ทั้งคันนะ ก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เนียนๆนะ อันนี้ก็ไฟก็รับประกันสามปีเหมือนกันนะครับ ก็เป็นไฟแท้ใหม่นะครับ ทางร้านเราจะรับประกันให้สามปีนะครับ มีปัญหาเคลมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนี่และคันนี้ยังไม่หมดนะครับ เพิ่มเติมอ่าตัวปรับระดับไฟหน้าห้าระดับนะครับ ก็คือ ครบเซตทีเดียวเลยอ่าไม่ต้องมาติดตั้งเพิ่มให้เสียเวลานะครับนี่ อ่าก็ติดตั้งเรียบร้อยเนียนๆนะครับ ชุดนี้รอถูกใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับ อ่า นี่ โอเคครับส่งงานครับ